นี่ค่ะเห็ดสองวันนะจ๊ะมารวมกัน อันนี้ ก็สองร้อยแล้วจ้ะ สวัสดีจ้ะพี่น้องมื้อนี้พาเข้าป่าอีกตามเคยจ้ะ ดอกแรกดอกหมานี่จ้ะดอกเบลเลอร์เทอเลย เราก็ไม่รู้ว่ามัน มันยังมันยังอัน early อยู่หรือเปล่าแต่มันจะมีดอกใหญ่แบบนี้ก็มีจ้ะ แบบนี้มีน้อยมีห้อยกิน เขาก็ปิดโคนไว้ด้วยจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องดอกนึง คันผู้ใดฮู้หม่อง ก็ไปหาได้เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีคนเห็นทุกดอกอะค่ะอันนี้อยู่ค่ะ ทางย่างแท้ๆแล้วก็มีคนเห็นพี่น้อง บางเทื่อก็มีคนเหยียบจังซี้จ้ะ ใจก็อยากไปบางที่ทิ่มไว้หลายๆพี่น้อง เพราะว่า แต่ตัวนี้มันเป็นทางผ่านจ้ะ โอเคจ้ะ โอ้ยยังเล็กอยู่เลยจ้ะพี่น้อง แต่เป็นไร เพราะว่า อีกสี่วันเราถึงจะมีเวลามาเราก็ต้องเก็บไปก่อน นี่ก็มาถึงที่เราปิดไว้เมื่อสองวันที่แล้ว นี่จ้ะ ได้แล้ว ที่จริงมันใหญ่ได้อีกได้พี่น้อง แต่เราเอาไว้ไม่ได้หรอกจ้ะ เพราะเราไม่มีเวลามาแล้วอีกสี่วัน ถ้าสี่วันไม่มาจะใหญ่มากพี่น้อง แล้วฝนมันตกใส่ พอฝนตกใส่ ใบไม้ที่เขาปิดไว้ มันก็จะยุบลง คนก็จะเห็นนะจ๊ะ แล้วที่สำคัญนะหลังฝนตกก็จะต้องมีคนมาอีก เราก็ต้องปิดค่ะตรงหุ่นอีกสามสี่ดอก อันนี้มันเป็นสีเทา แค่นี้ก็พอใจแล้ว ดอกนี้ โอ้โหเล็กมาก เราเก็บดอกใหญ่ไปนะจ๊ะ แล้วมันก็จะมี แถวนี้แหละทิ้งไว้ แต่มันก็ ยังเล็กอยู่นะคิดว่า นี่จ้ะ ตรงนี้ เออ เนี่ยเริ่มขึ้นมาสองวัน เราต้องหาอะไรมาโปะเยอะๆเบิ่งค่ะ นี่ วันนั้นไม่เห็นเลยเนี่ย กำลังงามเลยจ้ะ นี่ ลีอยู่นั่น เห็นบ่อีกดอกหนึ่งอันนี้น้อยด้วยนี่ ขาเล็ก อันนี้ก็เหมือนกันนี่ไม่เห็นเลยนี่ อันนี้ปิดไว้ ยังเล็กอยู่เอาเลย ถึงน้ำต้นอันนี้ เนี่ย เขตบริเวณต้นนี้แล้วก็ แล้วก็ต้นไอ อะไรอีกอะ ต้นทิวลิปต้นใหญ่ๆนี่จ้ะ นี่จ้ะ อุ้ยดอกน้อยขึ้นมาใหม่ อันนี้สองมือเด้อนี่พี่น้องทิ้งไว้นี่ ดอกเล็ก จ้ะ นี่ดอกใหญ่อลังการเฮาเก็บไปแล้วพี่น้อง นี่ถ้าอีกสามสี่มื้อก็สิใหญ่ใส่แบบ ใหญ่คักอันนี้ยังน้อยอยู่เอาจ้ะอีกสี่มื้อคงรอบ่ไหวจ้ะไว้เด้อพี่น้อง เกือบแม่นลืม จ้ะ ใหญ่อะ นี่ดอกนึง เจ็บแล้วล่ะพี่น้อง ฝรั่งบางคนเขาเอาหมดเด้พี่น้อง สามมือมันก็ใหญ่แบบเต็มที่ ถ้าเกิดว่ามันใหญ่เต็มที่มันจะโผล่ขึ้นมาให้คนเห็นชัดเจนมากอะจ้ะ ดูอันนี้ดอกเล็ก เอาทิ้งไว้ ว่าจ้ะดอกกำลังน้อยๆอยู่เลยแถวนี้ ไว้ให้เขาหลายเติบเด้อพี่น้องเด้อ มันน้อยโพด สงสารมันจ้ะ ให้คนอื่นเขามาที่หลังเพื่อโชคดี ให้เขามาเอา ถ้าเขาบ่มาเฮาก็มาเก็บตาม จ้ะพี่น้อง เอาละอันนี้ใหญ่ละ บ่เต็มที่แต่ใหญ่จ้ะ อืมนี่ทิ้งไว้งามเลยจ้ะ โอ้โหอันนี้เนี่ย ถ้าทิ้งไว้นี่ยังงามเลยนี่ เดินเดินนะจ๊ะบ่ได้ปิด แล้วก็เจอดอกน้อยอีก ดอกหนึ่ง อุ้ยหมุนปลาหนัง ไม่ล้นใส่หักจอยพี่น้อง กำลังว่าสิมาปิด อันนี้ปิดไว้ เอาดอกนี่ ไอ้อะมันหล่นใส่เมื่อกี้นี่ นี่เด้ ไม่หล่นใส่หักเลย ที่จะมาเอาสองดอกนี่ ออกไปพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่เห็นลืม ออกไปแล้วหันเข้ามา เอ้ยปะนาม ได้แดดเต็มที่พี่น้อง <laughs> กลางเดิน ผลงานที่เขาปิดไว้ อยู่ในป่าหนาม ยังได้อีกตั้งเยอะ โตได้อีกเยอะเลย ตอนนี้ก็เอาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยอันนี้ยังเล็กมาก ปิดไว้ก่อน อ๋อ อันนี้ได้ละ พุ่นอีก วิบนนี้เกาะจะเป็นงออยู่ ทิ้งไว้แน่ก็ดีเนาะ ถ้าใครมาก็มา ก็มาเอา I take this one. I leave some. Mm. So many small one. I have to leave them. So here. Wait, sorry. What about this one? I will take this one.
อ้าวค่ะดอกเล็ก ดอกเล็กเพิ่งขึ้น เนี่ยรุ่นนี้จะเยอะจ้ะพี่น้อง เห็นไหมรุ่นนี้จะเยอะมาก อ่ะ มาดูสำรวจตรงนี้ พี่น้องมีดอกใหญ่เฉยเลยจ้ะ เมื่อกี้เห็นแต่ดอกน้อยๆเต็มเลยปิดไว้ หันมานี่เจอดอกใหญ่พี่น้อง อุ้ยเป็นอีกดอกนึง คิดว่ามันจะออกหลังพี่น้องจ้า ก็เลยไปสังเกตดอกใหญ่เพิ่นพี่น้อง โชคดีค่ะ เจอดอกใหญ่เต็มที่ดอกน้อยๆขึ้นเต็มอยู่ ว่ามันมันบ่ทันได้ออกรุ่นนี้ก็บ่มี นึกว่าบ่มีรุ่นนี้พี่น้องเอ้ยก็เลยบ่เข้ามา แต่เคยเห็นฝรั่งเขาย่างหลายอยู่ ตรงนี้เราต้องมาเก็บเห็ด อ่า ชนิดนี้จ้ะ ออกตรงนี้หลายพี่น้อง เห็ดมอเรลแบบนี้ แนมเห็นแต่อยู่ไกลพี่น้อง เพิ่นจะออกอยู่แถวนี้ แนมเห็นตังตะเปาะแตะแปะอยู่พู้นน่ะ แนมนั่งลงไปเห็นพี่น้องจ้ะโอ้ยถอนมาดินี่จ้ะ ลักออกที่ข้างโพ้น นี่ค่ะเห็ดสองวันนะจ๊ะมารวมกัน อันนี้ก็สองร้อยแล้วจ้ะ เกือบจะสองร้อยนั่นแหละ ของวันนั้นได้ร้อยหนึ่งพอดีเป๊ะ อันนี้ประมาณเก้าสิบนะจ๊ะ รวมกัน ดอกรุ่นนี้ยังไม่ใหญ่มาก เพราะว่าเราเก็บก่อน อันนี้ใหญ่จนแก่เลย อันนี้ก็เกินใหญ่ไปนะ เหลืองๆกินจะไม่ค่อยอร่อย เท่าดอกเล็กหรอก มันจะเหนียวนุบๆ อันนี้เดี๋ยวเราจะกินดอกเล็ก ขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อ ดีใจค่ะ แค่เริ่มต้นนี่ก็ได้เป็นร้อยสองร้อยแล้วค่ะ บ่ได้ถ่ายอีกสองคลิปนั่นก็ประมาณห้าสิบดอกพี่น้อง ที่บ่ได้ลงให้เบิ่ง คลิปรูปมันหายหมดจ้ะ เพราะว่าเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่โทรศัพท์ห่างแล้วเนาะ